ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel รถถังเปิดใจหลังได้เป็นนักกีฬาไทยคนแรก รับค่าตัว 10 ล้านจากบอสชาตรี ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 รถถัง จิตรเมืองนนท์แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125 ถึง 135 ปอนด์ เปิดใจหลังบิ๊กบอส ONE ชาตรี ศิษย์ยอดธง ประกาศอย่างเป็นทางการว่าเขาจะเป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่ได้รับค่าตัว 10 ล้านบาท ล่าสุดแชมป์โลกชาวไทยวัย 25 ปีก็ออกมาเปิดเผยความรู้สึก หลังได้ทราบเรื่องว่าตนจะได้รับค่าตัว 10 ล้านบาท ซึ่งจะมีผลทันทีในไฟต์ต่อไป ตอนที่คุณชาตรีไลฟ์ใน Facebook แล้วบอกว่าผมจะเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ค่าตัว 10 ล้านบาท ผมรู้สึกดีใจและภูมิใจมาก จากเด็กจนๆคนหนึ่งได้ก้าวมาสู่ค่าตัว 10 ล้านบาท ถือว่าเป็นเกียรติมากๆ ผมก็ตั้งใจรักษาเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทเส้นนี้ไว้ให้นานที่สุด จะเป็นแชมป์โลกไปนานๆ จะเป็นตำนานใน ONE ให้ได้ครับ สำหรับรถถังปัจจุบันครองตำแหน่งแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทพร้อมกับสถิติไร้พ่ายในกติกามวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรวม 14 ไฟต์โดยผลงานล่าสุดป้องกันบัลลังก์มวยไทยครั้งที่ 5 จากเอ็ดการ์ ทาบาเลสที่สหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมา พร้อมรับโบนัสคูณ 2 เป็นเงิน 100,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 3.4 ล้านบาท แฟนกีฬาชาวไทยสามารถติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ